ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PortCache ของ NoteNaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ภูมิคุ้มกันแห่งอนาคต อัปสกิลตลอดเวลา ศาสตร์ของการวิ่งให้เร็วกว่าความล้าสมัย สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าเทคโนโลยีและโลกกำลังแซงหน้า ผู้ที่ต้องการความมั่นคงทางอาชีพในระยะยาว และทุกคนที่ต้องการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรามาเริ่มกันเลย ลองมองย้อนไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ เครื่องมือที่เราใช้ทำงาน อาชีพที่เราเชื่อว่ามั่นคง และชุดทักษะที่เราลงทุนไปอย่างหนัก หลายอย่างเริ่มกลายเป็นของเก่าหรือล้าสมัยไปแล้ว เราอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ราวกับเป็นอัตราเร่งแบบก้าวกระโดด และในโลกแบบนี้ทักษะที่คุณมีอยู่ตอนนี้กำลังมีวันหมดอายุ คำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่วันนี้คุณรู้อะไรบ้าง แต่คือวันนี้คุณกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่ออนาคตอะไรอยู่ การอัปสกิลไม่ใช่แค่เรื่องดี แต่คือข้อกำหนดขั้นพื้นฐานในการอยู่รอดของอาชีพ ถ้าคุณต้องการวิ่งให้เร็วกว่าความล้าสมัย คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด สาม ข้อนี้ครับ หนึ่ง โอบกอดความสามารถในการลืม ทักษะสำคัญที่สุดในยุคนี้ก็คือ การยอมรับว่าเราไม่รู้ และกล้าที่จะทิ้งความรู้เก่าๆที่ไม่เข้ากับยุคสมัยแล้ว จงเป็นเหมือนถ้วยที่ว่างเปล่า เพื่อพร้อมรับความรู้ใหม่ๆที่จะเข้ามาเติมเต็มตลอด สอง สร้างเวลาศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเรียนรู้ เรามักจะบอกว่าไม่มีเวลาอัปสกิล แต่เรามีเวลาดูซีรีส์ มีเวลาไถฟีดโซเชียล จงจัดเวลา หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันหรืออย่างน้อย ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ที่เกี่ยวข้องกับอนาคต ที่ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิตของคุณ สาม เน้นการเรียนรู้เหนือเนื้อหา โลกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดคือความสามารถในการเรียนรู้เร็ว จงฝึกทักษะสรุปใจความ การตั้งคำถามที่ถูกต้อง และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพราะเมื่อคุณรู้วิธีเรียนรู้ คุณก็จะอัปสกิลตัวเองได้เท่ากับทุกวิชาในโลก อย่าหยุดเรียนรู้ครับ เพราะวินาทีที่คุณหยุด คุณกำลังอนุญาตให้ความล้าสมัยคืบคลานเข้ามาในอาชีพของคุณ ความมั่นคงในโลกอนาคตที่ไม่ได้วัดจากงานที่คุณทำ แต่มาจากกล่องเครื่องมือที่คุณอัปเดตอยู่เสมอ จงเป็นผู้ที่พร้อมรับมือกับคลื่นลูกใหม่เสมอครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ